มาเสียบมันนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงฤดูการเสียบ โอ้ย ชีวิตเกษตรกร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน สู้แดดพุ้นละ โอ้ ทำเลดีอยู่ เดี๋ยว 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 ใส่เสี่ยเปียกอยู่ไส โอ้ คือจังลี่อยู่ไกลแต่เสี่ย พู้น โอ้ย เสี่ยเปียกเราแนมหาอยู่ เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ โอ้ อยู่แล้ว อัน พู้น เสี่ยอีด กำลังขอนละมันอยู่ เสี่ยอีด อยู่ใน อันนั้นแผนกคอน โอ้ย ตัดเลย ตัดเลย ชับชับชับ ทางนั้น ทางนี้แผนกเสียบ อันคนมักเสียบนี่ ซอยกันพี่น้อง ใกล้จะเที่ยงนะ เอา สู้นี่เขาเจ้าเบิ่งหลายเทื่อแล้วนี่ ว่าอู้งานไปจัก โอ้ย ระดับเสี่ย เสี่ยเปียกกับเสี่ยอีด โอ้ ระดับเสี่ยก็ยังบ่พออยู่ เงินเอาไปไว้ไส
ใส่ถุงเท้าก็ใส่ข้างเดียวเด้อ
พู้น
ประหยัด
โอ้ย อีหยังหนักหนาแล้ว
ยากหมากแพง
มักเถอะตากแดดมาเสียนี่ หาพี่น้อง
มา มาซอยกัน
ซอยกันเฮ้ย ถึงเวลาเสียบพี่น้องเอ้ย นี่ไฟเสบียงเลยนี่ ไฟส่ง ไฟส่ง ย่างซ้อนท้ายกันปานปวกกระโดดได้นี่ โอ้ ปานนั้นก็ยังบ่อนหุ่นดีอยู่ ย่างบ่ไกล